ตะกี้เห็นเณร <coughs> พันเท้า เลยถามว่าไปโดนอะไรมา ว่า อยู่ ตัดกิ่งไม้ช่วยงานวัดเราเนี่ยแหละ คนที่จะตัดกิ่งไม้ให้นี่ก็มีจำกัดไม่ได้มีมากมาย เพราะพระเรานี่ทำไม่ได้ ต้องอาศัยฆราวาสอาศัยโยม บางทีโยมที่มาก็มา ชั่ว ระยะ บางทีเราไม่เห็นว่ามีกิ่งไม้ตรงนั้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นผู้ที่อยู่ก็เลยต้องได้ช่วยงานประเภทนี้มากหน่อย นี่ไปตัดไม้ อยู่บน กำแพงมั้ง กำแพงเรืออะไร อยู่ที่สูง ที่สูงสักสองเมตร ปรากฏว่าแตนต่อยนะ แตนต่อย ใครยังไม่เคยโดนนะ <laughs> โดนแตนต่อย เลยกระโดดผึ่งเลยว่างั้นเถอะ เท้าก็เลยลง ระยะมันสูง จะกะยังไงมันก็กะ ยาก เพราะน้ำหนักตัวเรามันลงเร็วใช่ไหม ก็เลย เลย เอ็นมั้ง จะอักเสบหรือยังไง <coughs> เนี่ยทำให้ได้นึกถึงที่หลวงตาท่านเคยเล่า สมัยท่านอยู่หนองผือนาใน หลวงตา <coughs> ก็มีความจำเป็นต้องไปช่วยกัน แบก ซุง ซุงในใหญ่นะ ซุง ก็คงไม่ถึงขนาดใหญ่จนเกินกำลังสององค์ อันนี้ซุงที่แบกกันสององค์ มีองค์แรก แล้วก็องค์ที่องค์ที่อยู่ต้น แล้วก็องค์ที่อยู่ท้าย <coughs> แบก ซุง นี่ก็ปรากฏว่า ระหว่างที่กำลังแบกซุงเดินไปเดินไปนี่ ซุงนี่หนักมากนะ แบกนี่ก็ต้องเดินกันหนักเลย น้ำหนักไม้นี่สักเท่าไหร่นะหลวงพ่อ ถ้าที่เป็นกิโลสักเท่าไหร่ดี เป็นร้อยกิโลได้นะ ต้องร้อยกว่าหรือเปล่า แต่คราวนี้อยู่ในรูปที่กลมๆใช่ไหม มันมีโอกาสที่จะกลิ้ง เวลาแบกก็คือเอาใส่ไหล่ เอาคอ ถ้าสมมติว่าสององค์นี่แบก แล้วปล่อยมือ ถ้ามันกลิ้งไปทางนี้ก็แล้วไป แต่ถ้ามันกลิ้งมาทางคอนี่ ก็คือคอหักใครจะเอาคอมารับน้ำหนักเป็นร้อยกิโล ได้ เพราะฉะนั้นการแบกถือไปนี่ต้องโอ้ ต้องมีความระมัดระวัง มีมีนะมีพระกรรมฐานเราที่เคย แบกของประเภทนี้ แล้วก็องค์หน้าองค์หลังไม่ระวังกันมีคอหักนะมี มีมาแล้วงั้นเสียชีวิตมาแล้ว ในสมัย ที่หลวงตาท่านเป็นพระหนุ่ม อยู่กับหลวงปู่มั่นที่หนองผือนาใน ท่านก็มีธุระเกี่ยวกับวัดวาแน่นอนละ ท่านก็ไปแบกท่านก็ไม่ได้เล่าว่าที่ท่านไปเอาซุงนี้จะเอามาทำอะไร แต่ก็ต้องทำเกี่ยวกับเสนาสนะอะไรที่จำเป็นของวัดของวาแน่นอนละ ท่านก็ไปแบก กันองค์หลวงตานี่อยู่ด้านหลัง องค์ องค์หนึ่งอยู่ด้านหน้าว่างั้นเถอะ แล้วก็มี เอ่อ น่าจะยังเป็นเณรนะหลวงปู่เพ็ง น่าจะเป็นเณรเพราะนั้นเลย น่าจะยังไม่ได้มามาช่วยโดยตรง หรือน้ำหนักจะพอดีกับสององค์ ท่านก็เลยดูอยู่ห่างๆอันนี้ ปรากฏว่าระหว่างที่เดินแบกไปเนี่ย ไปโดนรังแตนเข้า อันนี้คือทั้งรังนะไม่ใช่แค่ตัวสองตัว ตัวสองตัวนี่ก็ใครโดนมาก็ยังผึงเลยเพราะงั้นเถอะอยู่ตรงไหนก็มีแต่ต้องหนีเท่านั้นไม่ได้สนใจความสูงความต่ำ ไม่ได้สนใจว่า มันจะเป็นยังไงว่างั้นแต่ขอให้พ้นไปจากไอ้แตนเนี้ยเพราะมันเหมือนกับเอาไฟมาจิ้ม เนี่ยเอาไฟร้อนๆเหล็กร้อนๆมาจิ้มตรงนั้นจิ้มตรงนี้อย่างนั้นอ่ะลองพิจารณาดู จิ้มแล้วไม่แล้วเหมือนจิ้มอยู่อย่างนั้นความเจ็บของ ของพิษของ รังแตน อันนี้คือรังทั้งรังนะแตกฮือออกมา คราวนี้หลวงตาอยู่ด้านหลัง องค์หน้าเดินไปแล้วก็ไปโดนรังแตนเวลาบทโดนมาโดนองค์ข้างหลังว่างั้นเถอะนะ โดน ทั้งรังว่างั้นเถอะ คราวนี้ มันน่าปล่อยไหมถ้าเป็นพวกเรา โดนแค่สองตัวนั้นอันนี้คือทั้งรังนะรังมันจะเยอะขนาดไหนรังแตนอย่างมากๆเนี่ยคงเป็นป่าที่สมบูรณ์ ใครมีใครมีความรู้แตนทั้งรังเนี่ยมันเยอะแค่ไหน หลวงปู่ก็เป็นร้อย อันนี้มันโดนหลังหลวงหลวงตาหมดเลยทั้งศีรษะทั้งหน้าทั้งตาอะไร คราวนี้หลวงตาเนี่ยท่านไม่ปล่อยนะไม่ปล่อย ไม่ปล่อยซุง ระหว่างที่โดนเนี่ยท่านระลึกว่าถ้าเราปล่อยซุงเมื่อไหร่องค์หน้าคอหักเพราะงั้นเถอะเนี่ยคงอยู่ในระยะในทิศทางที่ซุงจะต้องหมุนเข้าหาคอจะต้องกลิ้งเข้าหาคอ เพราะฉะนั้นหลวงตาท่านจะไม่ปล่อยเลย เวลาปล่อยนี่น้ำหนักสมมติว่าเราปล่อยนะน้ำหนักมันจะลงทั้งกลิ้งทั้งลงแบบนี้คือลงตรงเพราะมันหนัก มันไม่มีทางที่จะเบ้ออกอย่างนั้นอย่างนี้ลงตรงแต่ว่าลงตรงแบบพลิกเข้ามาทางทางสิ่งที่ค้ำยันอันนี้ใช้คอค้ำยันอยู่บ้าง ประคับประคอง เพราะนั้นท่านเลยบอกว่าองค์หน้าจะต้องคอหักแน่นอน ท่านเลยไม่ปล่อยเลยว่างั้นเถอะโดนลังแตนต่อยทั้งลังแล้วก็ไป เนี่ย หลวงตาเนี่ยไม่ร้องสักคำนะ ไม่ร้องเอออะอะไรไม่มีถ้าพอเราโดนนี่ก็ต้องโอ้ ว่างั้นเถอะ อะไรที่ว่ามันเจ็บตรงมันโอ้แต่ละแต่ละตัวที่ต่อยที่ต่อยเข้ามาเนี่ยไม่ธรรมดา แต่ปรากฏว่าผู้ที่ร้องคือใครรู้ไหม องค์หน้าไม่ทราบนะไม่ร้ององค์หลังโดนคือหลวงตาไม่ร้อง องค์ที่ร้องคือสามเณรเพ็งโอ้ยอย่างนั้นหลวงตาท่านเล่าไม่ได้โดนนะ ท่านไม่ได้โดนแต่เห็นเห็นอุ้ยทั้งลังมาต่อยนะร้องแทนนะโอ้ยร้องหลวงตาท่านเล่า สามเณรเพ็งหลวงปู่บุญเพ็งวัดถ้ำกองเพลลูกศิษย์หลวงปู่มั่นแล้วก็มาอยู่กับหลวงหลวงตาพักหนึ่ง แล้วก็มาอยู่กับหลวงปู่หลวงปู่ขาวนั่นแหละนี่ นี่ท่านเป็นสักขีพยานหลวงตาท่านอธิบายเรื่องนี้ว่าเป็นสัญชาตญาณท่านไม่ได้ใช้คำว่า อะไรอย่างอื่นเลยคือเป็นสัญชาตญาณ คำว่าสัญชาตญาณนี่ก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาปุ๊บนี่สัญชาตญาณ ของการหนีภัยแต่นี่สัญชาตญาณของการปกปักรักษาหมู่เพื่อน อันเนี้ย คือเป็นเป็นสัญชาตญาณก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่ หลวงตาน่าจะสั่งสม สิ่งเหล่านี้มาพอสมควรแต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหลวงตาไม่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยสติที่จะ ระลึกรู้ตัว ทั่วพร้อมได้ทันทันต่อเหตุการณ์แล้วถึงขั้นที่เรียกว่าไม่ปล่อยเพราะรักษาชีวิตคนหน้าเนี่ย อันนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้ง่ายต้องเกิดจากการฝึกฝน แต่การฝึกฝนของหลวงตาเนี่ยท่านใช้คำว่าสัญชาตญาณก็เป็นสิ่งที่แปลกอยู่อันนี้ก็ยังแปลกก็ไม่ได้ไปถามหลวงตาว่าทำไมว่าสัญชาตญาณ แต่ก็มารับกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในเวลาต่อมาที่มีเรื่องราวเกิดขึ้น และจะกระทบกระเทือนต่อความเป็นอยู่ของคนในชาติ หลวงตาท่านก็ ทนดูไม่ได้เป็นสัญชาตญาณนะที่ทนดูไม่ได้ จะต้องออกมาปกปักรักษาแบบหนึ่งแบบใดอันนี้จากเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นเรื่องที่คนทั่วไปทำไม่ได้พอโดนปุ๊บจะต้องปล่อยไม้ปล่อยมือวิ่งเลยว่างั้นเถอะองค์หน้าจะเป็นยังไงไม่มีโอกาสได้คิด ไม่มีเวลาที่จะได้คิดไม่ได้ตั้งใจจะประทุษร้ายไม่ได้มุ่งร้ายแต่ไม่มีเวลาได้คิด นะเพราะฉะนั้นการที่โดนแล้วก็โดดลงนี่คือไม่คิดว่าตัวเราจะเป็นยังไง อันนี้หลวงตาท่านคิดว่าตัวเป็นยังไง เป็นได้แต่องค์หน้าอย่าถึงขั้นตาย ยอมเจ็บแทนว่างั้นเถอะนี่คือครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นที่หนองผือนาใน อีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นที่วัดป่าบ้านตาด นั่นแหละ <coughs> เด็กเดินแล้วไปโดนลังอันนี้จะเป็นลังต่อมั้งอันนี้ จะเป็นลังต่อหัวเสือมั้ง อันนี้ต่อแล้วก็ทั้งลังเช่นกันอันนี้ พอไปโดนไปโดนเข้า เลือดเกี่ยวกับหมา มันจะมีหมามาด้วยหมามัน อะไรกันแล้วมันก็ไปโดน นะปรากฏว่าแตกลังออกมา คราวนี้มาจะมาต่อยเด็ก ต่อยเด็ก หลวงตาท่านเห็นอย่างนั้นปุ๊บท่านเข้าไปปกป้องเด็กเลยเอาตัวเอาเอาตัวเข้าโอบเด็กไว้เลย แล้วท่านก็โดนตด อะไรต่อ ต่อยทั้ง ทั้งลังเหมือนกันว่างั้นเถอะนี่คือสองเหตุการณ์อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ท่านเห็นเห็นแล้วก็เข้าไปอุ้มไปโอบอุ้มไปป้องกันเด็กตัวเองเลยโดนว่างั้นเถอะนี่คือสิ่งที่หลวงตาท่านสองเรื่องนี้ท่านก็ใช้ว่าสัญชาตญาณของการที่ ปกป้องคุ้มครอง นี่ท่านออกตัวแล้วสองเหตุการณ์นี้ทำให้ท่านป่วยเลยนะ พิษที่เข้าในตัวนี่ทำให้คืนนั้นทั้งคืน เรียกว่าถึงขั้นเป็นไข้นะเป็นไข้ เรียกว่าหลับแทบไม่ได้เลยเพราะว่าพิษไข้พิษของ ไอสัตว์ประเภทนี้มันรุนแรง ทำให้เป็นไข้นอนไม่หลับแทบทั้งคืน นั่นแหละนี่ท่าน นี่ที่เราฝึก ที่ท่านสอนให้เราสวดมนต์ไหว้พระภาวนา ก็เพื่อที่เราจะได้เผชิญกับเรื่องราวเหล่านี้มีใครทราบบ้างว่าเราจะไม่โดน เราจะไม่เจอกับสิ่งต่างๆทำให้เราต้องเจ็บ ไข้ได้ป่วยทำให้เราต้องร่างกายลำบากลำบนมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นมีใครรับรองได้ว่าเราจะไม่เป็น ตั้งแต่นี้ไปจนถึงวันที่เราจะตายเนี่ยเราจะไม่เป็นว่างั้นเถอะ แต่เราตายเราจะตายอย่างสงบเงียบไม่มีความเจ็บแม้แต่นิดเดียวมีใครกล้ารับรอง เนี่ยที่ท่านสอนให้เราต้องหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระคืออะไร ไม่ได้สวดแต่เพียงปาก แต่ใช้ปากให้เป็นประโยชน์แทนที่จะใช้ปากพูดซุบซิบนินทาด่าว่านึกตำหนิติฉินอะไรต่ออะไรเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยมากล่าวในสิ่งที่ดีงาม กล่าว บูชาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะท่านสอนเรื่องเหล่านี้แหละสอนวิธีปฏิบัติต่อกายต่อใจนี่แหละเนี่ยท่านสอนเรื่องราวเหล่านี้เพราะนั้นท่านจึงเป็นผู้มีคุณอันยิ่งใหญ่ เหมือนกับเราได้วิชาความรู้ทำให้เราประกอบอาชีพได้นี่ก็มาจากคุณอันยิ่งใหญ่ของผู้ที่อุปการะเราช่วยเหลือเราอันนี้เป็นคุณยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านั้นอีกเพราะเป็นคุณที่เราจะได้รู้ รู้ตัวของเราปฏิบัติต่อกายต่อใจของเราได้ถูกนี่เพราะนั้นเราจึงได้กล่าวการสวดมนต์ไหว้พระก็คือการที่เรากล่าวสิ่งที่เป็น เป็นธรรมสิ่งที่เป็นคุณต่อชีวิตของเราระหว่างที่สวดเนี่ยไม่ได้ปล่อยใจนะ การสวดมนต์ก็คือการที่ฝึกฝึกให้ใจนี่อยู่กับสิ่งที่เรากล่าวเนี่ยก็คืออย่าปล่อยใจถ้าเรากล่าวเฉยๆแต่เราปล่อยใจไปคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ยังไม่เรียกว่าสวดมนต์แท้ เนี่ยสวดมนต์ที่แท้จริงก็คือการสำรวมใจให้ใจของเราเนี่ยอยู่กับการสวดมนต์ในการที่เราเอาใจมาอยู่กับการสวดมนต์ได้ก็คือเอาใจมาอยู่กับปัจจุบันนี่แหละนี่คือการฝึกสำรวมใจเนี่ยฝึกภาวนา เพราะนั้นการสวดมนต์ไหว้พระนี่คือเบื้องต้นที่เรากำลังจะเข้าสู่ในภาคปฏิบัติเนี่ยก็คือแล้วก็หลังจากสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งภาวนาในการนั่งภาวนาคือการฝึกโดยตรง ฝึกที่จะให้เราเป็นผู้มีสติไม่ปล่อยสติไม่เผลอสติ เนี่ยเรามีสติวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยน้อยมาก นะเราทดลองดูได้เลยนะเราทดลองดูลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกให้มีความรู้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกดูซิว่ามันอยู่ได้กี่ครั้ง หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เผลอไปเรื่องนั้นแล้วหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เผลอไปเรื่องนู้นแล้วแต่ไปเรื่องบ้านเรื่องช่องเรื่องการเรื่องงานเรื่องอนาคตเรื่องวางแผนว่าจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมมันดึงออกไปหมดเลย กำลังที่เราจะอยู่กับงานเดียวเนี่ยไม่ได้เลยเราจะต้องวิ่งเข้าไปงานนั้นพอวิ่งเข้าไปงานนั้นยังคิดไม่ตกผลึกเลยวิ่งไปงานนี้อีกพองานนี้ยังไม่ตกผลึกวิ่งไปงานโน้นอีกว่างั้นเถอะเพราะนั้นถ้าเราเป็นนักวางแผนก็เป็นนักวางแผนที่ไม่มีประสิทธิภาพนักวางแผนที่มีประสิทธิภาพก็คือนักวางแผนที่ เอาจิตของเราเนี่ยอยู่กับเรื่องนั้นจริงๆจนตกผลึกเนี่ยได้เหตุได้ผลแล้วถอยกลับมาสู่งานงานใหม่ เนี่ยพออยู่งานใหม่ก็อยู่งานนั้นจริงๆว่างั้นเถอะเนี่ยอันนี้เราไม่เราไปทำอะไรก็อยู่กับงานนั้นได้ประเดี๋ยวเดียวแล้วก็ถูกผลักไสไปไปเรื่องนั้นถูกผลักไสไปเรื่องนี้เนี่ยท่านนึงบอกว่าใจเราเนี่ยเหมือนลูกฟุตบอลถูกเตะงั้นเตะตลอดเตะซ้ายเตะขวาตลอดไปทิศไปทั่วทวีปทั่วโลกได้หมดเลยจากจิตของเราเองเพราะนั้นจึงต้องฝึกเนี่ยเพราะว่าภาวะแบบนี้เวลาที่เผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บเผชิญกับความเจ็บป่วยเนี่ยมันลำบากอยู่ เนี่ยในที่ในขณะที่หลวงตาเห็นไหมโดนสิ่งที่ทำร้ายต่อหน้าต่อตาเนี่ยท่านนิ่งเนี่ยสามารถนิ่งนิ่งได้ตั้งแต่จิตว่างั้นเถอะเพราะนิ่งได้ตั้งแต่จิตแล้ว พินิจพิจารณาเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเข้าใจว่าเวทนาเนี่ย ไม่ได้เป็นเราเนี่ยในขณะที่พวกเราเนี่ยเจ็บปั๊บเนี่ยเวทนานี่คือเราเลยว่างั้นเถอะนะเนี่ยเวทนาเป็นสักแต่ว่าเวทนาเนี่ยคำนี้เป็นคำที่น่าไปพินิจพิจารณานะกายสักแต่ว่ากายเวทนาสักแต่ว่าเวทนาจิตสักแต่ว่าจิตเนี่ยสามอย่างนี้ไม่มา ไม่มาถือกันและกันว่างั้นเถอะผู้ที่ถือก็คือจิตนั่นแหละจิตไปถือเอากายมาเป็นเราจิตไปถือเอาเวทนามาเป็นเราเอาความเจ็บปวดภายนอกมาเป็นเราอ้าวก็มันเจ็บจริงๆเพราะงั้นแต่มันเจ็บจริงๆเจ็บจริงๆแต่ถ้าเรามีสตินี่มีสติตั้งมั่นอยู่ เราพอจะเข้าใจว่าความเจ็บก็เป็น สัจธรรมประเภทหนึ่งนะเป็นทุกทุกขสัจนะท่านใช้คำว่าทุกขสัจเป็นทุกขสัจประเภทหนึ่งคือเป็นความจริงประเภทหนึ่งแต่ไม่เข้ามาปะปนในใจเราได้นะตรงนี้แหละนี่คือสิ่งที่ท่านฝึกที่ท่านฝึกมาตลอดชีวิตของการฝึกเพื่ออันนี้แล้วดีต่อพวกเราไหมดีต่อพวกเราไหมว่าถ้าพวกเราวันหนึ่งที่จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราสามารถที่จะแยกธาตุแยกขันธ์แยกกายแยกความเจ็บออกจากจิตของเราได้เพราะฉะนั้นความเจ็บมีอยู่แต่เป็นเพียงเจ็บทางกายไม่ได้ซึมซับเข้ามาในใจน่าฝึกไหมเพราะฉะนั้นตลอดชีวิตเนี่ยที่ท่านต้องมาประพฤติปฏิบัติธรรมที่ท่านต้องพุทโธไปไหนเดินไปไหนมาไหนพยายามพุทโธอยู่ตลอดเพื่อฝึกตรงนี้แหละฝึกวันที่เราจะได้เผชิญเผชิญกับความเจ็บที่เราจะต้องเจอแน่ๆเนี่ยไม่มีใครล่วงพ้นไปได้นะอย่าไปคิดว่าเราจะต้องดีเสมอไปไม่ดีเพราะร่างกายนี้เป็นร่างกายของความแตกดับของการแตกสลายมันต้องเจ็บความเจ็บจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆแต่เราจะถือเอาความเจ็บมาเป็นเราเนี่ยอันนี้แหละคือความหลง ผู้ที่รู้ว่าความเจ็บไม่ใช่เรานี่คือความรู้นี่เพราะฉะนั้นที่ท่านฝึกทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อเอาความหลงออกจากใจของเราแล้วเอาความรู้จริงขึ้นมาแทนในใจของเราแต่ต้องเกิดจากการปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นการที่เราสวดมนต์ไหว้พระเจริญสติอยู่ตลอดไม่เผลอสตินี่คือการฝึกฝึกก็เพื่อวันแบบนี้แหละนะหรือพวกเราพร้อมที่จะเผชิญได้เวลาโดนต่อโดนแตนโดนอะไรก็ตามที่เจ็บปั๊บเนี่ย เจ็บทั้งกายแล้วก็เจ็บทั้งใจว่างั้นเถอะนี่เราอยากจะเป็นแบบนั้นไหมถ้าในเมื่อภาวะเจ็บแต่กายไม่เข้าถึงใจมีอยู่จริงเนี่ยมันน่าที่จะทดมันน่าที่จะเอาชีวิตของเรามาฝึกฝนไหมหรือเราจะใช้ชีวิตของเราฝึกฝนแต่สิ่งภายนอกหาอยู่หากินหาเงินหาทอง หาเลี้ยงดูลูกดูหลานอย่างเดียวโดยที่ไม่สนใจเรื่องนี้เลยทั้งที่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและถ้าเราทำเรื่องนี้ได้นะติดตัวนะติดตัวแต่ทรัพย์สินเงินทองลูกหลานไม่มีใครติดตัวไปได้สักคนหนึ่งถึงเวลาตายจากเราขอตายไปพร้อมลูกพร้อมหลานเนี่ยได้ไหมเนี่ยเรารักคนนี้มากเราห่วงคนนั้นมากเพราะนั้นไปด้วยกันว่างั้นเถอะไม่มี พอตายไปแล้วตายแต่กายแต่ใจเนี่ยไปแล้วไปตามบุญตามกรรมของตัวไม่ได้กอดคอกันไปได้ไม่ใช่เนี่ยกว่าจะไปเจอกันได้อีกเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่เหตุปัจจัยเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวนะท่านจึง ทำให้เราต้องมาเตือนตัวเองอยู่ตลอดนะที่ท่านเร่งเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเพราะท่านระลึกแบบนี้ระลึกความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยมันสูงมากเพราะฉะนั้นจึงต้องฝึกฝนความเป็นความตายความเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะต้องเกิดขึ้นกับเรานี่มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากเพราะฉะนั้นเราต้องรีบฝึกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี่เรียกว่าพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าอะไรจง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เห็นไหมถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทไม่ประมาทคืออะไรก็คือรักษาสติตลอด เผลอสติก็คือประมาทเพราะงั้นเถอะเพราะนั้นเราใช้ชีวิตอย่างประมาทไหมเนี่ยเราพร้อมที่จะเผชิญกับความเจ็บความป่วยแล้วจิตใจของเรายังมีความมั่นคงอยู่ได้ไหมอันเนี้ยน่าฝึกไหมเพราะนั้นก็ฝากพวกเรานะเป็นข้อคิดใครยังไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระภาวนายังไม่ทำจนเป็นนิสัยภาวนาทั้งเต็มรูปแบบคือนั่งภาวนาเดินจงกรมภาวนาเต็มรูปแบบไม่เต็มรูปแบบก็คือการทำการกิจการงานนะนั่งรถนั่งลาการไปกันมาเราภาวนาไปด้วยตลอดนะคือไม่เผลอสติรักษาสติตลอดเนี่ยผู้มีสติเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยไม่หวั่นไหวเนี่ยมั่นคงนะดีไหมจะดีต่อชีวิตพวกเราไหมก็ขอฝากเป็นข้อคิดละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
รับพร ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาลโสยะถามณิโชติลโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
สัพพพุทธานุ
ภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมังขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปันทวาสัพเพเตทุ นิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฒโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัมปทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุยเตยสาชยสิทธิธนังลาภังโสขีภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต